สบายดีพี um, sure ่น้องทักถายสบายดีเอฟซีสิบคนเนอพี่น้องวันนี้มาผู้ปอเก้าสองบอปีใช้ด้วยคือเก่าน้องพี่น้องมานั่งอยู่ชวนยอมคือเก่าพี่น้องวันนี้มาคนเดียวเนาะแต่ไม่ได้มานําเดอพี่น้องน้องแตมไปห้องเทียเนาะมื่อนี้บอปีได้ชื่อโอกาสมาถ่ายคลิปน้องน้องหลังจากที่บอปีถ่ายคลิปผู้จอยก้าปะน้องน้องผู้จอยก้าปะเนะจ๊ะคุ่นกุ จอยก็บะแล้วเป็นยังคือ,ครอกราบเนาะพี่น้องผู้จอยเป็นก้าบเมืเ่อเบิ่งแม่ฟูไอเนาะพี่น้องแล้วเมื่อเบิ่งแม่ฟูอยู่วันนั้นอยู่บ้านเนาะแม่ฟูแต่คือบ่สบายเน้องคือไม่คิดบอกอันเอฟซีเห็นกัจจีว่าอันนั้นกัจจีหาใจเนาะเพราะว่าผู้จอยอะทะล่ะกันก,ก้าบเี็นพี่วัดแน่พี่น้องไหมวะเด็กๆน้อยๆแต่ว่า ที่สำคัญกนะ็คือเราเมื่อบางเมื่อเบิร์กม่ยฟูนเนาะพี่น้องเนาะมากมันเห็นบ่ปีก็ทายคลิปนี่แหละน,นี่เอฟซีคอมเมนต์ว่าว่าน้องบักบอบบี้หันผู้แต่เดืองเขาคนอื่นเดืองพวกไม้กันผู้แต่เดืองเขาคนอื่นเพราะบันเดืองตัวเองหันโมหุน้องทีเนาะเดืองตัวเองโมหุก็คือผัวทีมกับโมว่าวนะทีเนะาะบอสบีกัน บู๊ว่าสิไพ่พิสไพ่ถือนาะพี่น้องบ่บีที่เดอร์กันไปครับพ่อน้องม่มีกับอันนั้นเนาะบ่บีกับบอได้ถ่ายคลิปเพอวางห้าวสองคนกับบอได้บ่ได้ถ่ายคลิปนะถึงตอนตอนมาท่านเดอกันกับบอได้ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายยังพี่น้องห้าก็เดือกบอจันสีเบาเนาะพี่น้องถ้าก็บ่เบามาให้เป็นประเด็นเนี้ยห้าวกรเดือห้าก็เดือกันไปเน้องเนาะอันนี้ก็สิบะขู่จอยเมื่อเอาก็บตรงเบาเรื่องขู่จอยแต่ว่าพอวาเหาถ่ายคลิปขู่จอยเป็นประจำนะพี่น้อง แต่ว่าเรื่องของบอปี้ที่ว่าพัวถิมแล้วก็บอันนั้นฮะบอปี้เด้อกับบอปี้แบบบ่ได้ถ่ายคลิปลูกนะพี่เนาะบอปี้กับหูเน้พี่น้องเด้เรื่องตัวเองแต่ว่าสิว่าเราไอ้ที่พังจังมายสิว่าโูนี่นั่นนะพี่เนาะบอปี้ก็ได้เบาๆหูอยู่แล้วเรื่องของตัวเองพัวถิมพัวเนี่ยแต่ชิว่าเขาถิมกับบ่แม่เนอกพี่น้องต่างคุ้นกับตัง ต่างไปเนี่ยน้องมันบอกข่าวใจกันเท่ากับต่างคนต่างอยู่ต่างไปเนาะอะไรอยากมีใหม่กับนีเนาะพัวฉินนะเบื่เบาคือเราบ่กมีขาดเนาะความมูกเชื่อของบอบ่เราบอบียังเนาะผู้จ้อยเพิ่นกะนิดกันอีนนีบอบีกับไายคลิปใช่บอบีว่าจังไงเนอะเรื่องบอดีของบอบีทีนี้ตามผู้ชา,ายยังเอซีบ่าวกับไล่เห็นเนี่ย อบอบีก็เซยบ้พันธมมาว่าออกครีบนล้วสิน้องเนาะมาก็ว่าบอบีนี่ตามผู้ชายกับผู้ชายกับถิ่นแมน่นบอบีนี่ตามเขาเด้อพี่น้องนี่ตามผู้ชายตอนแดะเขาก็หักกันพี่น้องตอนแดะเพราะเราทีหักกันเนี่ยตอนแดะเด,เดมาแบบน,นี้ก็มีเอฟซีเข้ามินมาบอบีกับสาววันบนาน,บนานเอาดุว่ายเะพี่น้องบนานาเอาดูว่วยไหมวะมีมีผัวเอาบอกว่า สื่อแบบมันมาเท่าไหร่เนาะนี่พัวแะไรก็คือดิคือเผาเอาดุนะเอ๋บ๊อบบี้ก็เอ๋วัดน่ะคือเผาเอาดุพี่น้องน่นว่าเฮาเฮาพอไหนพี่น้องเฮาพร้อมเสียเอาเนี่ยบ๊อบบี้บ๊อบบี้เห็นพร้อมเสียเอาพอไม่มีก็ว่าเอาเนาะพี่น้องบ่ได้ว่าพิษผาเด้อดบ๊อบบี้บ๊อบบี้เอาโดยความตั้งใจนอกที่เนาะมาอันนี้เพราะว่ามีปัญหาในเฮาก็เฮาก็เด้อคิดอย่างนีสาวที่น้องมันต้องเด้ออยู่เด่นนะเฮาก็ บ่าได้ว่าจังใดคุณเนองบอบีบุตได้เสียใจที่มีดุคุณเนองมีเอฟซีเขามีดมากคือสิคิดเสียใจเ่าว่าบอบีมีดุไว้คะบอบีบอกเคยเสียใจเลยคุณเนองสำหรับเอวันบะหูเนาะพี่น้องน่ากัอยากไล่เนาว่าก็บอบีตะกี้เนาเป็นคนอยากไล่เองถึงมันสิเดียงลำมากนี่เด็กน้อยบอบีกับบได้อีหยังคี่เนาะบอบีบุตรติดใจด้วยที่ว่าเสียงดุเป็นแบบใดลำบากบอบีกับสีเดียงเนาะพี่น้อง แต่พอไม่มีกะเดือกันไปแต่พ่อบีก็ไปยังทายคลิปเบาความซื่อสที่น้องบอ่อบีไปยกถทายคลิปพ,พอดีว่าเฮ้าจบกันด้วยดีนะพี่น้องใช่บ่อบีมาประจานเขาอย่างนั้งเนานะแต่ทําประจานแต่ว่าทายคลิปนี่ก็ประจานเขาแต่พี่น้องเลยโมโหว่าไฟสิพิ์สิถธิถือเด้อเดือกันดอกนี่แต่ว่าเขาก็เดือกเชดยังไงซะเบาเหอนโอ้พออยพี่นะ้องเลยเจื่บว่าบีเช็ยยังใดเนาะ เขาได้เด็อไปก็เด็กข้าก็บออยากเปลาเดืองของเขานะก็มีเอฟซีมาคอมนิจสั่นบอปีกเลยตอบวันนี้ตามผูส้สาวผู้ชายบอปีนี้จะดีพี่นออ้องเอ้ยใส่บอปีว่าจังไงบอปียอมรับในความชั่วในความบอดีของบอปีเอง <c oughs> อนะฮือวนเต๊าะนี่นะบอปีจะไปทอดตัวดูใครไปบ, <c oughs> บอบีจะไปอยู่ พี่น้องเอ้ยสาดฝนฝ่าคัดบ๊อบดี้บอ,อยังให้บ๊อบดีว่าวัวจังเนาะพี่น้องเน,ะนงาะคว่ำเบาหมดเรื่องอันนี้กระฝนตกมากก่อนกระเด้อบ๊อบดี้กระเด็นมากจนห่มกันน,ะน้องแม่ติจับกระเบิ้งจังไดคิดจังไดพ่วง่อยมาถ่ายคลิปปกติข่อยมาถ่ายแต่กังวลด้วยพี่น้องต้อนอมับ้าทองผ่าสุดใช้ปงใชเนาะพี่น้องคว่ำเบากัพก่พอที่หาหน้าที่พระฝนตกมาโอ้ยจะจะเป็นสาดเนาะพี่น้องเลย จังหน่อยมันเศร้าบอบบี้ก็สิมื่อได้นิเดี๋ยวเราหน่อยเดียวได้หนิเด้อมื่อหนาผุเนอดจังหน่อยหลุมเท้าบอบบี้นอนบอบบี้ก็เด้มาถ่ายคลิปบ่าวเดืองพ่อก็เด้ฝนตกจ่อยจังน้องตายแล้วเนี่ยนี่ตาดาไทยตาดาบางใหญย่างนี้ตาดาไทยบอบบี้อยูเทลเข่าซานต้องพี่น้องม่าลบฝน ปา้าสุดเซ็กซีน่นิดสวัสดีจ้ามันโดสวัสดีค่ะแม่มึงเกาะมึงสวัสดีจ้าแม่มึงแม่มึงเกาะมันโดจ้าดเด่นจ้าจ้าอะไรเขาเขาป่าไปได้ไหมมึงยาวเนี่ก็องค์พระกะตูกอยู่กับอีพ่อเจ้าเอ๋ยมันอมมึงยาวมันบอกมึงยาวมัน,น,มนดเด่นมึงจะเอาเข,า,ขาปข่าป แนมกองแน่ดุกแนมกองแน่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแนมตะของหมิ่นเลยกีนฟอกินขาวไปอีกเนี่ยกินตะโพลเพราะใหญ่เอ็นน่าจะบอกเด็กจริงมีไม่เบิ้งเบิ้งแม่ใส่เบิ้งชุดแจ็กซี่นี่ชุดแจ็กซีแจ็กซีมากเลย เห็นไหมลูกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมลูก่าสิทูปาสิทูปาสิทูเต็เยวเขาเป็นข่าพี่น้องเอ้ยไหนต้องงานตอนไหนแล้วออืเ้าคือกันอนละอันละบสสี่ย่างคนหนึ่งอืออือ มองกล้องกันลูกมออุ๊ดจุกอ้จุกตาเมะ มาแต่อีฟอมาขันดีใจเพราะจะไปเห็นงานจะลุงเยศิรามาขอเออแนนไปขันีใจยอคิวด่านไปเงินะ่มาซื้อใช่เดดอดช่เดอมาไหบินใช่ต่แตมีคนอบกูแล้วเ็ดนาเ็ดนาเอ้าังทีนี่น

มันมันดิมขหงขอตาอมกแม่ขวดสวัสดีจ่าดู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 สวัสดีว่สดูสวัสดีวัสดูสวัสดีวัสดสวัสดีวัาดูสวัสดีว่าดูสวัสดีวัสดูสวัสดีวัาดูสวัสดีว่าดูสวัสดีวัสดสวัสดีวัสดสวัสดีว่าดูสวัสดีวัสดูสวัสดีวัสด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 สวั ใชสีอเอาก็เอาวันนี้นะวันนี่เท่นี้นเนาะอ๋ออาทิตย,าายอลนะวัสดีก่อนว,ว,วัสดีข้าก่อนนะก็ได้อ่ะเดิมอมมือเดิมจับคล้องเขาปากได้อีกหน่อยน่อเยะอมอะรรู้ปะเอาผเอาผัวสวัสดีค่ะ้มือแขนาดสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนะ สวัสด uhm. ีค <Wars> ่ะป้านาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้านาคนดูสวัสดีค่ะเจอกันเจอได้ด้วยเ่ยได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอีหนังอ่ะมันเห็ดดีแน่มามาให้ฮะมันเอิดนี่ปลาเอิดจังไรอื้อหือนี่เนอเนี่ปลาเอาเงินเด้แล้วเออินป้าเบิด์ตปนนี่ปลาเ้โดู อื่นปะอื่นปะอื่นปาปลาได้หลูปาปลาปลานาปลปลาอีกใช่ไหมสาวไอ้พี่มาตะเหตุงาเนาะมือนเดีกงานเด็เนี่ยคยังเอาอยู่ว่าหอีนาไปอีนาคนเสียตัวหนีเขาไปยังบอกขนาดบผ่านเขาก็บอกเอาวคนบอก่างกั่งชัน นี่ต่คนน่าอันนั้นนี่ยู่หั่นน้ะมเกิลตะคุน้าเป็น้องาไยเบอกลด้านมถนันนี่เอออันน่้แต่คนน่าบอกว่าให้เข้ามาส่งคอยคอยคอยดอง้องบ่อย่เข้าไปนี่มันบ่มีรถเมื่อไหร่มื่ส่งมันอไหร่ะยะระยะกเบเกยว ร้านเอเมก็เป็นหมูว่าปีสสมัยดียนอยู่ซอยเปดป้ะนิอยู่ข้าสารก็จาคือกันสิตามหมูเมื่ออด้านแกแต่านมข้าเดเดียวมันช่วยหมูหอดานแก๊สเกี่ยสายมากอะ แซ่บนะเน่นะไอยั่ยังไอยังนวดอะไรรเ่อันนี้มีนกยรอันนั้นีแซบเนาะเขาเคยบอกว่าต้องสื้อเขาก็ไปซื้ออะไรนะฮะคูไรซื้อเขามามัยูหันกับเจ๊เราดิ่เจ๊ก็ให้กิน กินน้ำยงกับยายงกัไปซื้อกินนะเย่าว่าไ่เองไ่สบาสั่งน่อแลย่งไปสั่งลกงเนื้อสถ้าเราเป็นงานาาให้ใจดีคซื้เขาไปอย่างงกินลาพักยงปลงพาตุ้งอค่ะเลเป็ยัคะเาเล แอได้อ่ว่าอึขาเขาห่านี้ยแค่มอะไรด้วอหมือื้อซื้อได้ค่กัเบอร์เบอร์เบยลายไดยางได้ยางคือยูนนานาสตนเป็นอย่งอือคือยูนนาศาสตร์นะรโดดเปนดงเป็นทางไปจำีไปยังยังห่านทิเกยังหาเป็นจังไรเอา่นน้ำบอกว่าน้ำจะอ่านเดียวมา เป็นเด็กใหม่ยังรช้อนงะนะเออเพื่นอยากช้อนเพื่อนบอกวัวเพื่อนเนี่ยบอกว่าเพืเพื่นมว่ต้องสอนมันยังหาเพื่นแบบอะนะใช่ะบอกกบชายข้าวมกข้าวมญาไก่อืต้าคนอยู่ชุนแันอยู่โดนอย่างนไกเนื้อเ่อย่าน้ำก็ใชเสเร็จแต่ก็ทากินเขา อันนั Australian ้นเขาก็าไปสื่อขาวจุกขาวเขาอีเขาสื่อหยามหน่อยหนึ่งเบอร์ดาบดาเออจุกเอาอีกปิไอ้ขาวหนาจ๊กแค่เขาหยาพวกคนอยากกินเดี่ยวกระสุดแล้วก็กินได้หอมหมักอันเตโดดีดเห็นไหมมาเอาคอย่าสอง sao người nó mức nhang, ăn à, mức nhang, quay đội qua xóc. một máng một cái, một chửi, một cái, một cái, một cái. cái một cái, một cái. cái một Hoa tắt, cũng kiên sáng lại quân này phát mùi xe kumo để bóng con phát bóng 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 nó bóng em bóng bóng đây bóng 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 อ้าวกูดืมเกืบกูดืนเนาะอี่นเดียก็เบ่กว่ากูสิเป็นว่าอะนะบอสกูนอ๊บ๊ายบายบอสอะบอกเขาอได้ท่านพอห่อหซื้อเรื่องาเียาวคเริ้ขอบใจเรื่องขอบใจเรื่องไปอาวมึงยิ่หายกได้เห็นงานดีดลยีเส่เค่ะไป บายบายไมยบายนะจ๊ะเดี๋ยวเอาเด้อย่างกับอะไฮะเดเสือกับเสืออนทีเนี่ยเสือ่อยเนาะเสือกอบเสืชยกเสือข่อยเขาเขาน่งนุ่งเอาเออมุาดยายน